สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สาม มกราคมค่ะ แบงก์ชาติจีนวางแผนยกเครื่องนโยบายการเงิน โดยส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยลงจากระดับปัจจุบัน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ณ เวลาอันเหมาะสมภายในปี สองพันยี่สิบห้า พี บี โอ ซี จะให้ความสำคัญกับการปรับอัตราดอกเบี้ยและลดบทบาทอัตราการเติบโตของสินเชื่อหรือ Loan Growth ซึ่งจะทำให้แนวนโยบายของธนาคารกลางจีนมีความคล้ายคลึงกับของเฟดและ อี ซี บี มากยิ่งขึ้น ข่าวดังกล่าวค่ะตอกย้ำวิวของเราที่ว่ายิวพันธบัตรจีนปรับตัวลง all time lows สะท้อนบริบทใหม่ของนโยบายการเงิน และมิได้บ่งชี้แนวโน้มเศรษฐกิจจีนค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดห้า จุด ลบ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยร่วงแรงตอบรับความกังวล แอล ที เอฟ ล็อตใหญ่ครบไถ่ถอน หนึ่ง มกราคม หกแปด และแรงขายหุ้นเดลต้าและกราฟ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสี่บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทยังไม่มีปัจจัยใหม่เป็นแรงซื้อแรงขายทั่วไป โดยเงินบาทและสกุลเงินในภูมิภาคส่วนใหญ่ยังคงนิ่ง เนื่องจากหลายแห่งยังปิดทำการต่อเนื่องในช่วงปีใหม่ ส่วนฝั่งของเอเชีย เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดร่วงลงกว่า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีรายงานว่าภาคการผลิตของจีนชะลอตัวลงในเดือนธันวาคม ขณะที่นักลงทุนรอคอยการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากรัฐบาลจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสองร้อยหกสิบสองจุดห้าหก จุด ลบ สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นโตเกียวปิดทำการเนื่องในวันหยุดตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัส ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ปิดอ่อนแรงลงเช่นกัน โดยตลาดถูกกดดันจากข้อมูลรายงานที่แข็งแกร่ง รวมทั้งการแข็งค่าของสกุลดอลลาร์ และการร่วงลงของหุ้นเทสลา ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสองจุดสองเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบแปดจุดห้าห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบจุดเจ็ดเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันซื้อขายวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งของหุ้นในกลุ่มพลังงาน ขณะที่นักลงทุนทั่วโลกวิเคราะห์การเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจใหม่จากสหรัฐ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดหก จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นยี่สิบสี่จุดหกหก จุด บวก ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ แปดพันสองร้อยหกสิบจุดศูนย์เก้า จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลรายงานที่แข็งแกร่งเกินคาด ซึ่งทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบวกขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสามดอลลาร์สิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนมีมุมมองบวกต่อแนวโน้มเศรษฐกิจและอุปสงค์เชื้อเพลิงในประเทศจีน หลังจากประธานาธิบดีคุณสีจิ้นผิงผู้นำจีนได้ให้คำมั่นว่าจะใช้นโยบายเชิงรุกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบห้าดอลลาร์เก้าสิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัส โดยตลาดยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากการที่นักลงทุนเดินหน้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ขณะเดียวกันค่ะ นักลงทุนจับตาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันหกร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ